สวัสดียามบ่ายค่ะ ทุกคนค่ะ ออกมานั่งดื่มกาแฟค่ะ ทุกคนเหมือนเดิมค่ะ ถ้าออกมานั่งข้างนอกป้าจุ๊บก็จะมีกาแฟติดมือออกมาด้วยหนึ่งแก้ว แก้วใหญ่นั่นแหละค่ะ แก้วแบบ ลายครามลายไทยนั่นแหละจ้ะ มันร้อนเนาะ อากาศข้างนอกร้อนร้อนค่ะทุกคน ก็เลยมานั่งดูปลาให้มันอารมณ์เย็นๆ แล้วก็เดี๋ยวป้าจุ๊บก็จะ ให้ดูบรรยากาศรอบรอบบ้านด้วย ตอนนี้ ร้อนเลยค่ะทุกคนร้อนมาก เหมือนเมื่อวานนะเมื่อวานช่วงบ่ายก็ร้อนร้อน เช้ามาก็เหมือนฝนจะตก ไม่เหมือนละตกหน่อยนึงค่ะ แต่ว่าไม่แรง ตกแบบ ให้แบบชื่นใจอยู่น้อยนึง แล้วก็ร้อนเหมือนเดิมจ้ะ พอตกบ่ายมาร้อนเหมือนเดิมเหมือนวันนี้ค่ะ วันนี้มาบ่ายๆก็ร้อน ก็จะให้ดูบรรยากาศรอบบ้านนะคะ ดูแดดดิ ยิบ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 ยับยับแล้วจ้ะ ก็จะค่อยๆแพนกล้องขึ้นนะคะ ทุกคน ไม่มีแล้วค่ะ ทุกคนดอกคูณมัน โรยหมดแล้ว ร่วงหล่นลงมาหมดแล้วค่ะ มีแต่นี่แหละจ้ะดอกโมก แต่ว่า คนงานในโรงพยาบาลเขายังไม่มาตัดแต่งกิ่งให้เนาะ แต่ว่าปล่อยไว้อย่างนี้ก็ดีเหมือนกันค่ะทุกคน มันมีต้นหมอกต้นไม้อยู่ในบ้านในยามที่อากาศมันร้อนๆอย่างเงี้ย มันก็เลย ยังไงล่ะจิตใจเรามันก็ ดีขึ้นนะคะทุกคน ไม่แบบไม่ร้อนรุ่มตามอากาศน่ะ เราได้เห็นต้นไม้ใบไม้เขียวๆ แต่ว่าร้อนแต่ว่ามีลมนะคะทุกคนแต่ว่ามันก็เป็น ลมร้อนนะคะ ลมร้อนน่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะบรรยากาศ ยามร้อนตอนบ่ายโมงนะคะ เนี่ยบ่ายโมงบ่ายโมง ของเมืองไทยเราเนาะ เปรี้ยง อยู่ไม่ได้ค่ะ ต้องอยู่ในห้องแอร์แต่ว่าอันนี้ป้าจุ๊บออกมานั่งทำคลิปให้ดูบรรยากาศว่ามันร้อน ขนาดไหนก็ประมาณ37 38นี่แหละ37 38องศานี่แหละบ้านเราเนาะ ไม่เหมือนเดือนที่แล้วเดือนที่แล้วถึง40องศานะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ทุกคนดีแต่ว่ามีลม มีลมไม่งั้นก็โอ้ย ถึงจะมีลมก็อยู่ไม่ได้หรอกจ้าหนีไปหลบในห้องแอร์กับคุณยายอยู่เป็นพักๆเหมือนกัน แต่ว่าก็เปิดแอร์ ได้ไม่นานเท่าไหร่1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงก็ต้องปิดค่ะ เปิดทั้งวันก็ไม่ไหว ค่าไฟกินบานเบอะนี่ก็ โดนไปเยอะเหมือนกันนะ <laughs> โดนค่าไฟ หลายพันเหมือนกันค่ะ ก็เนาะให้กำลังใจกับทุกคนนะคะ หนักเอาเบาสู้นะคะ ถ้าเราไม่สู้งาน มันก็หาคนที่จะมา หยิบ ยื่นการช่วยเหลือเราเนี่ยได้ยากนะคะ ในยามนี้เนาะในยามที่ใครๆก็ต้องดิ้นรนนะคะ ทุกคนเพื่อให้ตัวเอง มีชีวิตรอดหรือว่าคนในครอบครัวมีอยู่มีกินเนาะ หนักเอาเบาสู้กันนะคะ ทุกคนแม้แต่ป้าจุ๊บเองก็ ทำจนค่ะ ตื่นตั้งแต่ตี 3เลิกงาน2 ทุ่มน่ะ ทุกคนคิดดูเอาละกันค่ะว่า ทำงานกี่ชั่วโมง10 กว่าชั่วโมงนะคะ ดีแต่ว่ามันไม่ได้ไป ตากแดดแบกหาม เท่านั้นเองงานของป้าจุ๊บ ก็ต้องอดทนทำค่ะทุกคนใช้ความขยันในตัวของเราน่ะ ให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุดนะคะ ทุกคนคะเรามีความขยันอยู่ในตัว เราไปอยู่ไหนเราก็ไม่อดค่ะ เราก็ ไม่อดตายแน่นอน มีแต่คนเขาจะเอ็นดูเรารักเรา นายจ้างก็จะให้ ความรักความเมตตาปราณีให้เงินเดือนเพิ่มในความขยันอีกค่ะ ทุกคนคะ ถ้าเราทำได้ทำไปเถอะค่ะ มันเป็นผลดีกับเรานะ มันไม่ได้เป็น ผลดีแก่ใครอะ ตัวเราทั้งนั้นค่ะ ความขยันขันแข็งน่ะ ขยันขันแข็ง โอ้ยเนาะเว้าผิด ขยันหมั่นเพียรอดทน มันก็จะได้ในสิ่งที่เราอยากจะได้ค่ะ ทุกท่านคะ ทุกคนคะ ถ้าเราไม่ย่อท้อเนาะ บากบั่น หมั่นเพียรทำในสิ่งที่เราตั้งเป้าไว้นะคะป้าจุ๊บก็ขอเป็น อีกหนึ่งกำลังใจให้กับทุกคนที่ ดิ้นรนทำงานทำมาหากินกันเหมือนกับป้าจุ๊บนี่แหละป้าจุ๊บก็ทำงานทุกวันไม่ได้หยุดพักผ่อนเลย ไม่มีวันหยุดเหมือนคนอื่นเขา กว่าจะหาใครมาทำงานแทนนี่ ทำงานแทนได้ก็ยากยากค่ะ เพราะว่า คนไข้ก็ไม่ค่อยจะ รับกับ คนใหม่เนาะแล้วก็หลายๆอย่างในบ้านน่ะ มันไม่ใช่ว่าเข้ามาปุ๊บทำงานได้ปั๊บน่ะ มันต้องมาฝึกงานต้องมาเทสงานอีกสารพัดค่ะ เขาจะจ้างเราหรือไม่จ้างเราน่ะ เจ้านายเขาจะไว้ใจเราไหมอะไรอย่างนี้มันมีหลายอย่างนะคะ ทุกคน ที่เอามารวมๆกันแล้วอะ กว่าจะได้เงินได้งานมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ในยุคปัจจุบันเนี้ยปากกัดตีนถีบกันทั้งนั้นค่ะ ถ้าเกิดใครมีงานทำอยู่แล้วก็ถือว่าโชคดีแหละจ้าในยุคนี้ในยุค นี้พศนี้ปัจจุบันนี้เนาะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะที่ ทำงาน ใครที่ยังไม่ทำงานก็มองหางานนะคะ อย่าท้อ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนฝ่าฟันอุปสรรคเหล่านี้ไปให้ได้นะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากป้าจุ๊บ ชาแนลค่ะ ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพ ร่างกายของตัวเองนะคะ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง คิดอะไรก็ขอให้ได้ดังใจที่หวังไว้นะคะ ทุกคนคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ทุกคน มีอะไรความคิดเห็นยังไงก็เม้นได้นะคะที่ใต้คลิป ไปแล้วค่ะทุกคนคะ สวัสดีค่ะ